มาประมาณสอง
นี
เอาเอา
่เอา
ถือกว่าเก่า
สวัสดี เอฟ ซี ครับผมวันนี้บ่าวนิพลพา เอฟ ซี มาอัปเดต
ขายไงอะครับ
กับ
ครับ
ร้าน สถานีลูกหนามน้องฟูจิซิ่งแอนด์ปุ๊กซิ่งซ่านะครับผม มาเจอ เฮียต่ายกำลังปอกให้ลูกค้าพอดีเลย ปวด
นี่นะ
ขอดูหน่อยครับ กรีดให้อย่างเดียวครับเนี่ย
แมนครับ
อ๋อ
เพราะว่าราคามันถือเขาก็เลยบ่ได้บอกครับ
ครับ ครับกรีดให้อย่างเดียวก็ซ้ำกระปอกแล้วครับ ไปถึงก็แงะออกกินได้เลย แถมเปียกไปพร้อมเฉยๆ หนึ่งร้อยสิบบาทนะครับเนี่ย โอ้โห สวยเลยครับ สวยงามมาก ขอบคุณครับ เลือกเลยครับ ใส่ถุงให้ลูกค้าแบบนี้จัดไป
แค่นึงเด้ออาเด้อ
ครับพ่อค้าแม่ค้าที่จะ เอาไปต่อยอดนะครับผมก็สามารถมา ติดต่อเฮียต่ายกับเจ๊จุ๋มได้เลยนะผมโทรสอบถามได้นะผมเบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง สาม ห้า เก้า สาม ห้า เก้า ห้า แล้วก็ ศูนย์ เก้า สี่ สาม สอง สี่ เก้า ห้า เก้า สี่ นะครับทุกคน ก็แวะมาสอบถามเฮียต่ายกับเจ๊จุ๋มได้นะครับผม หรือปักหมุดปัก จี พี เอส มาได้เลยนะครับ ร้านฟูจิซิ่งแอนด์ปุ๊กซิ่งซ่านะครับผม เดี๋ยว จี พี เอส จะพามาถึงหน้าร้านเลยนะครับ อยู่หลังมอหัวเฉียวนะครับ เจ้าลาดำก็มีนะครับทุกคน นี่นะครับผมสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะครับ ที่จะรับไปบวกกำไรต่อนะ ก็สามารถมาติดต่อติดต่อเฮียต่ายกับเจ๊จุ๋มได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแปดสิบบาทนะครับเนี่ยเริ่มต้นที่แปดสิบบาทนะก็จะสวยเหมือนกันเนี่ยภูนี้ก็สวยนะครับ ลูกค้าก็มาเลือกแล้วนะจ๊ะ อันนี้จะเป็น หนึ่งร้อย สิบบาทนะครับ โอ้เฮียบอกว่าบ่าวนิพนธ์มาไม่ทันเมื่อเช้านี้ ลูกค้ามาอย่างเยอะเลย ช่วง บ่ายๆก็จะเยอะเหมือนกันนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกราคาเริ่มต้นที่หกสิบเก้านะครับ หกสิบเก้าเท่านั้นเอง
อันนี้ร้อยแปดสิบห้าบาท
<laughs> มา
แน่นี่ลูกหนึ่ง
ครับ
อันนั้นมันเละใช่ไหมน่ะ
ไหนคะ
ในตะกร้า
น้ำกะทิ
อ๋อเอาไปทำสวยนี่ครับ
แล้วสวย
แน่เนื้อสวย
หอม มาแล้ว เอออันนี้ก็สวยครับ
一公斤一百一，
一百一
公斤八十，
เออ
泰猪，
หาซื้อพ่อมบอก
一百一除以四点五来除一下，一百一除以四点五，肯定一百一的好吃吗？
一百一的
ขีดให้ไปถึงบ้านก็กินได้เลย
二十四块钱一斤
啊，没有，
这还是比国内便宜便宜嘛？
我那
มาเลยครับ
你那只不过是不是精神头，那是精背头。来吧，呀，这样，你挑吧。
做做咱
告告别人，告别人稍软点，不要了。
软做。
啊，这不有开了的了吗？
ทางร้านมีโต๊ะให้ลูกค้านั่งกินที่ร้านเลยก็มีนะครับผมโต๊ะบริการลูกค้าทางต่างชาวนักท่องเที่ยวนะครับ
一百一，
一百一的软
八十
要大要小，
然后是这大的，
ตาเตอร์
软一点的，
OK，
好吃的，
OK，
เอาสิ
不好吃不给你付钱啊。
แซ่บแซ่บอยู่แล้ว อืม
不好吃不付钱，他都 OK 了。
เราก็ฟังออกอยู่นะนิดๆหน่อยๆนะ
你妈你，
妈嘞！
去再打一个去，
再开一个，
给他们开两个吃，不敢拉了肚子。熟了没有？
哦，
哟，成日本人了。
OK，泰国人不和你
游了的。
人家这个刀就比超市那个刀快，是吗？
你你坐吧，坐这儿，坐这儿。มีดมันไม่คมเลยเนี่ย
这是几房的？
五房，五房，
五房。他能听懂，为了挣中国钱，他在努力学中国话。
笑的他不行了。你了不起，
会说中国话都了不起。
挣中国人的钱。
呃，这个在国内得一百多、两百是吧？我看六六十五块钱。嗯，在国内得卖一两百。
叫他给叫他给闹一个软一点的，
嗯，再开一个软一点的，嗯。
明白？个子大的明软一点的。
够大的，软一点的。
โอเค โอเค
哎，给他们拿。
手套。
มานี่ก่อนมานี่ มานี่มา
哎呀，
那个行不行？
จะเอาเพิ่ม
软不软
จะเอาเพิ่มอีกหนึ่งลูก
ร้อนด่วนร้อนด่วนนี่ร้อนด่วน
？OK，
อืม
有没有比这大的？
อืม
有没有比这大一点的？
นี่นะลูกค้า เริ่มทยอยมาแล้วนะครับ
โจ
四百八。
เฮ้ย อันนี้ลูกค้าสั่งเละๆ
อ๋อ อันนี้ลูกที่สองแล้วนะครับเนี่ยของนักท่องเที่ยว ชาวไต้หวัน แม่นบ่ครับ บอกลูกนิ่มคุยใหญ่
สั่งเละๆ
อื้อหือ
สั่งเละๆเลย
ครับ
นะสั่งนุ่มๆ
อืมอ๋อ ลูกค้าจะมาเอาไปขายต่อใช่ไหมครับ
อ่าน่าจะใช่นะ
อ๋อราคาหนึ่งร้อยสิบบาทนี่คือพร้อมปอกขายได้เลยนะ
ใช่กินได้เลย
ใช่ ลูกค้าสามารถไปต่อยอดเอง คือพร้อมปอกขายเลยอืม
นักท่องเที่ยวชอบกินนุ่มๆเละๆ
อืมครับ แต่ก็ไม่ไม่เละเท่าไหร่หรอก มันนุ่มพอดีเลยครับ แต่จะนุ่มกว่าบ้านเราอ่ะ
ใช่ใช่จะกินนุ่มกว่าคนไทยกินนิดนึงขอเละๆ
ครับ กิน หอมเลยอ่ะ
นี่ไอ้ลูกค้าจำกัดมา
ครับ
ขอเละๆเลย
<laughs> มีให้ทุกเนื้อ นี่ สวยๆครับ ขอบคุณครับ
开了几房？为你开了六房呢。
ริ้วริ้ว
อันนี้ก็
ทองแก่
อันนี้จะจะเละหน่อยไง
อันนี้ภูเล็กใช่ไหม
ใช่จ้า
ใช่
อันนี้เป็นปูน้อย
<laughs> mini size mini
ใช่ครับเขาบอก
คนจีนกินเมื่อเช้าร่วมสิบลูกนั่งกินเลย
อืม
ไม่พอไงลูกมันเล็ก
แต่ก็แต่ก็แก่เหมือนกัน
<laughs> ลูกมันเล็กเกิน
รับประกัน
ใช่ไหมคะ
ครับ
เนื้อทุกลูกค่ะลูกค้า
แก่
อันนี้มาตัดมาจากต้นแล้วสุกเลยนะ
แก่ แก่ดีมากเลยเนี่ย
สุกท้ายรถ
อืม
อันนี้พร้อมทานกับข้าวเหนียวได้เลยใช่ไหม
ใช่ มันนิ่มขนาดไหน ไม่นิ่มมากค่ะลูกค้า ไม่เละ
ไม่นิ่มมากพอดีกิน
อันนี้ก็รุ่นเดียวกัน
นี่ครับ
รุ่นเดียวกัน
เพียง
อันเนี้ย
เพียงแต่ภูมันใหญ่กว่ากันเฉยๆก็เลยแมนกันเลยราคาร้อยสิบบาท
แต่ภูมันใหญ่กว่า
อันนี้ภู
โอเคโอเคโอเค
โอเค
อ่ะอ่ะค่ะลูกใหญ่ค่ะ มันมันกรอบนอกนุ่มใน อ่ะได้ค่ะลูกค้า
อืม
ลองสัมผัสดู
อืม
สวย อันนี้อันนี้จะสุกกว่านี้หน่อยนะ
ครับ
แม่ที่ปิ้นหมดแล้วหมดแล้ว
คิวนี้ก็สองลูกเหมือนกัน
เปลือกบางเปลือกบางด้วยเปลือกบาง
กระดาษทิชชู่
นี่ไง
อันนี้ก็สวย
นี่ก็นี่สวยเนี่ยลงกว่ากันนิดเดียวเท่านั้นค่ะ รวมราคาให้นะจ๊ะ
แวะมาเลยนะครับผมกับร้านสถานีลูกหนามน้องฟูจิซิ่งแอนพุกซิ่งซ่านะครับ ปักหมุดปัก จี พี เอส มา ร้าน น้องฟูจิซิ่งแอนพุกซิ่งซ่า หรือสอบถามเฮียตายกับเจ๊จุ่มได้เลยนะครับคลิปนี้บ่าวนิพลฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ
ใหญ่ ใหญ่ที่สุดในรถ